แล่นน้อยตัวหนึ่งติดด่าง พร้อมไก่ ถึงคราวซวยมันก็เลยสิเอามา เฮ็ดกินครับตอนนี้ หาอยู่หากินบ่เป็นดอกแนวมื้อนี้ คันบ่มาติดด่างล้อมไก่ก็บ่ได้สแต็กมันดอก ตัวน้อยๆนึง พอดี มาติดด่างล้อมไก่ก็เลย ไปบ่เป็นก็เลยเอามาย่าง ย่างลอกเกล็ดมัน ขัวเกล็ดมันออก สิไปเฮ็ดกิน มื้อแลงพู้นล่ะ อ๋อบ่ใหญ่ดอกน้อยๆนึง เอาละส่ำพอกินล่ะ ซวยมันเด้มาติดด่างล้อมไก่เด้ มันอยู่ใกล้ป่าจักหน่อยมันก็เลย บ่แม่นนักล่าบ่แม่นนักหาดอก ถึงคราวมันซวย มาติดด่างเด้ ก็เป็นอาหารการกินของคนอีสานบ้านเราก็ เฮ็ดกินไปซั้นล่ะ มันสิเข้ามากินไก่น้อย มันแล่นผ่านมาบ่รู้แหล้ว มันมันติดด่างก็ต้องเอามันมากินนะครับ ฝากติดตามด้วยครับเด้ออย่าว่ากันเด้อครับเด้อ เป็นของอยู่ของกินเนี่ย เอา บ่ว่ากันนะครับเนาะ เรื่องหมู่นี้เนาะ บ่ได้ แล่นหาดอกมันมาติดเองเด้ หาบ่เป็นนำบ้านเขาดอก แต่เลี้ยงไก่ยังบ่ค่อยสนใจมันอยู่ อ้อมไก่น้อยไว้มันมาติดด่างอ้อมไก่น้อยนั่นน่ะ ย้านงูย้านเงี้ยวเข้ามากินไก่ แมงอันนี้ก็เลยเข้ามาติด ถึงคราวซวยมันก็ อย่าว่ากันนะครับเด้อพี่น้อง ผมบ่แม่นนักล่าดอกผม เห็นหยังก็ถ่ายลงให้เบิ่ง พอปานนั้นล่ะ แลนน้อย โตบ่พอโลดอก เผาลอกหนังเอ้ยบ่แม่นลอกหนังถอดเกล็ดมันครับ ถอดเกล็ดแล้วก็ เอาถึงหนังมันเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องเด้อขอเวลาเฮ็ดอันนี้ก่อนคราวเดียว บ่มีมือสิจับกล้อง